มาคุยถึงกับเรื่องลิเวอร์พูลในวัน วันวัน วันเสาร์ลิเวอร์พูล มีเตะ ไปเยือนสเปอร์ใช่ไหม เออผมแปลกใจฤดูกาลเนี่ย ลิเวอร์พูลตั้งแต่นัดแรก โดนใบแดงบ่อยมากเลย กรรมการไปกับลิเวอร์พูลเนี่ยโดนใบแดงบ่อยทุกนัดทุกนัดทุกนัดเลย นัดนัดโดนใบแดงก็ สี่คนนะยังไม่จบฤดูกาลสี่คนนะ โดนใบแดงทุกนัด เหลือแค่สี่คน เหลือ จากสิบเอ็ดน่ะ สิบเอ็ดคนใช่ไหม ลดเหลือสิบคนเราก็ว่าหนักแล้วอันนี้ลดเหลือเก้าคน โดนใบแดงทุกนัดเลย นี่ดูลิเวอร์พูล วันวันเสาร์ เป็นการแพ้ที่แบบว่า เรายื้อเวลามาถึง เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดนาทีได้เราก็ถือว่าเก่งนะ อาจจะเป็นข้อผิดพลาดของทีมตัวเองอะไรตัวเองแต่เราก็ภูมิใจนะว่าทีมเราเล่นเต็มที่แล้วแต่ว่าแพ้มันมันก็ไม่รู้สึกว่า ต้องชนะตลอดนะ บางครั้งอ่ะฟุตบอลอ่ะมันก็ต้องมีสองด้านมีแพ้บ้างมีชนะบ้าง ชนะตลอดเป็นก็เป็นไปไม่ได้ทีมที่ก็เก่งระดับสูงเขาก็ยังแพ้เป็นเลย อย่างอายกตัวอย่างอย่าง แมนซิตี้ เจอกับ วูฟแฮมตันแมนซิตี้ก็ยังแพ้วูฟแฮมตันแมนซิตี้เป็นทีมที่เก่งมากนะข้อผิดพลาด ก็จะไม่มีแต่ว่า ถ้ามีบางทีมจัดทาจัดทางแมนซิตี้ได้เออ สามารถปราบแมนซิตี้ได้อะ ต่อให้ทีมเก่งขนาดไหน มันก็มีวันที่เล่นดีไม่ดี คนอะไรทีมอะไรมันจะเล่นดีไปตลอดมันจะไม่แพ้ไปไปไปตลอด ก็เป็นยังไม่ได้แมนซิตี้ก็อาจ มีข้อผิดพลาดบ้างมีแพ้บ้างแต่ก็ไม่ใช่แพ้บ่อยอ่ะ แต่สีแดงบางทีมอ่ะ <laughs> เปิดฤดูกาลมาแพ้ไปแล้วหลายนัดเลย <laughs> แพ้บ่อยไงอีกบางทีมแพ้บ่อยเลย เก็บลองบ๊วยกับจะแพ้แต่ไม่แพ้นะ ก็รู้ว่าคุณน่ะ นัดที่สามที่สี่จำไม่ได้คุณเกือบจะแพ้ตัวยิงไปสองศูนย์คุณกลับมาได้ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกนัดนะ เพราะคุณน่ะช่วงนี้คุณก็โดนหลายนัดเลยนะ เจ็บคอ มีชนะชนะกับแพ้อันไหนบ่อยกว่ากันทีมคุณเนี่ย น่าจะแพ้บ่อยนะชนะกันสองนัดแพ้สี่นัดนะ มันเป็นการท้าทายของเทนฮาก เทนฮากก็ ลองดูทีมตัวเองก่อน ไม่ใช่ว่าเทนฮากไม่เก่งนะ เทนฮากเก่ง ต้องแพ้เยอะๆก่อนแล้วค่อยเก่ง เออ เทนฮากก็ต้องแพ้เยอะก่อนแล้วค่อยเก่ง ใครบ้างอะ แจ็คมาปุ๊บทำงานเก่งเลย มันก็ต้องใช้เวลาบ้าง แต่ใช้เวลาเปลืองไปหน่อย ช่วงเนี้ยคุณนะ ค่ะหยอกเล่นหยอกเล่น เป็นแฟนบอลเหมือนกันก็ต้องมีแซวมีคนรอว่ะ ผมอาจจะล้อคุณสักหน่อยอ่ะ ทีมผลแพ้ผมก็ไม่กล้าล้อไง แพ้บ้างชนะบ้าง อืม เป็นเรื่องธรรมดาบอลนะ มีทีมไหนเก่งไปหรอก อ่า ทีมใหญ่ก็มีอะไร ที่แพ้ก็จะมี ทีมที่กับที่แพ้วันเสาร์ก็จะมี แมนซิตี้ประเดิมทีมแรกเลยอ่ะ เออ สองหนึ่ง ทีมคุณด้วยนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็มาโดนทีมผมอีกสองหนึ่ง คุณน่ะน่าจะน่าจะชนะ เจอกับโคตรบ๊วยเลยนะคุณยังแพ้เลย พอผมมาเจอสเปอร์ ทีมก็เหลือแค่เก้าคน ขาดยิงยิงเข้าแต่โดนหามาล้ำหน้า เต้นก็ไม่ตีอะไรเลย เป็นการแพ้แบบแพ้เออเราก็ภูมิใจเราก็เล่นทีมเราก็เล่นเต็มที่นะมันแพ้ แพ้แล้วก็ อยากชนะ ชนะก็จะได้ล้ออีกบางทีมหนึ่ง จริงไม่ชนะก็ล้อไม่ได้ไง ผมว่า เอ่ออาทิตย์หน้าต้องชนะจริง เพราะจะอยากได้จ่าฝูงไง ตามหลังแมนซิตี้มาสองแต้มสเปอร์แต้มเดียว คุณอยู่อันดับที่ไหนผมอยากจะรู้จริงๆโอ้ ไม่ใช่อยู่คุณอยู่หัวตารางหรือว่ากลางตาราง <laughs> น่าจะกลางตารางนะ <coughs> ลิเวอร์พูลอาทิตย์หน้าก็น่าจะชนะ แต่คุณอย่าแพ้นะ ถ้าคุณแพ้คุณจะโดนอีกอาทิตย์หนึ่งโดนล้ออีกอาทิตย์หนึ่ง ก็ขำๆมาเออทีมมันก็มีแพ้มีชนะ ชนะต่อไปมันก็ไม่ได้แต่ก็อย่าแพ้บ่อยเดี๋ยวคนอื่นล้อ ชนะเอ่อชนะในคาราบาวคัพ สามศูนย์แต่มาโดนยิงหนึ่งศูนย์คาบ้าน นั่นแหละโอลด์แทรฟฟอร์ดรีสอร์ทแห่งสปาเปิดให้ทำการเข้าไปยังเนี่ยอยากจะไปรีสอร์ทแห่งสปาเนี่ย เวียคุณก็เป็นแชมป์เก่าแชมป์คาราบาวคัพใช่ไหม คุณก็แชมป์เก่านะปีนี้คุณน่าจะ ป้องกันแชมป์ได้ เต็งหนึ่ง แมนยูคาราบาวคัพ <laughs> ผมก็ไม่กล้าล้อคุณเยอะเพราะทีมผมแพ้มาไง ล้อเดี๋ยวก็มันจะเข้าตัวเองไง รีสอร์ทแห่งสปา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดนคาบ้าน เฮ้ยแต่คุณนะคาบ้านสองนัดติดกันแล้วนะ นี่คุณจะ เห็นบ้านคุณเป็นที่ท่องเที่ยวเนี่ยแพ้บ่อยเนี่ย แปลงใจให้ทีมผมก็แพ้ แพ้สเปอร์ผู้เล่นเนี่ยแค่เก้าคน มีทีมตัวเอง แจกของขวัญให้ทีมอื่นด้วย ถ้าเหลือสิบเอ็ดคนนะตูสีผมว่าผมก็มีทีมผมมีสิทธิ์จะชนะนะถ้า สิบเอ็ดคนนะ แต่ทีมผมเหลือแค่เก้าคนเนี่ย เก้าคนเล่นแบบนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะ ก็เก้าคนยื้อไปถึงนาทีเก้าสิบก็ไม่ธรรมดานะ จริง อาจจะมีบางคนล้ออุ้ยแพ้อุ้ยแพ้ก็แพ้ก็แพ้ไงถ้าชนะก็ไม่เป็นแบบนี้หรอกนี่ก็แพ้เออ แพ้ ก็รู้อยู่ว่าแพ้ แต่ก็แพ้ให้มีศักดิ์ศรีไง ยื้อถึงนาทีเก้าสิบเออเราแพ้เราก็เต็มที่ เราไม่ได้เหยาะแยะเล่นเหยาะเหมือนทีมจากแชมเปี้ยนชิพอะโอ้โห ไปแล้วระบายความในใจพอแล้ว เออไม่ได้ท้าทายกันนานก็เออแค่นี้พอแล้วไปแล้ว